Toyota Fortuner ครับกับชุดฟื้นฟูช่วงล่าง โปรแกรม Happy Meal ครับลูกค้าใช้มาเกือบ 400,000 กิโลเมตรแล้วครับ อยากให้ทาง LikeAutoWorks ครับ ช่วยดูแลบูรณาการช่วงล่างใหม่ทั้งหมด มีอะไรบ้างผมเล่าให้ฟังแบบเร็วๆครับ บูชปีกนกครับจะมีอยู่ 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 มันอยู่ตรงไหนผมพาดูครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ 1 2 3 4 มันจะมี2ข้างครับ จะใช้ทั้งหมด 8 ตัวครับผม ลูกหมากครับจะมีอยู่ 10 จุดครับ ไปดูกันครับว่ามีจุดไหนบ้าง ลูกหมากปีกนกบนครับ มันจะติดตั้งอยู่ตรงนี้ครับ ลูกหมากปีกนกล่างครับ หน้าตาของเขาครับ ลูกหมากกันโคลงครับ หน้าตาของลูกหมากกันโคลงครับ จะติดตั้งอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ ลูกหมากแหลกบังคับเลี้ยวครับ เจ้าตัวยาวๆนี่แหละครับ ติดตั้งอยู่ตรงนี้ครับ ลูกหมากคันชักสั้นครับ แบบนี้ครับรูปร่างของเขา ยางยึดเหล็กกันโคลงครับ2จุด เป็นอย่างไรบ้างครับ เห็นภาพกันอย่างชัดเจนไหมครับว่าบูชปีกนกและชุดลูกหมากหน้าตามันเป็นอย่างไร มันอยู่ตำแหน่งไหน จะได้เห็นคลิปเห็นภาพชัดเจนและง่ายต่อการตัดสินใจครับ ในการที่เราจะฟื้นฟูช่วงล่างครับทำครั้งเดียวครับทำให้จบรถมันจะได้ไม่ช้ำลูกค้าหลาย ๆ ท่านโทรเข้ามาสอบถามว่าใช้ระยะเวลาในการบูรณาการช่วงล่างกี่วันผมตอบแบบนี้นะ จบภายใน 1 วันทำการเท่านั้นครับ ยกตัวอย่างครับคันนี้ลูกค้าเข้ามา 9.00 น.ครับ ตอนนี้ครับ เที่ยงตรงรถเรียบร้อยทำการขึ้นตั้งศูนย์แล้วครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก1ชั่วโมงเนี่ยลูกค้าสามารถรับรถกลับได้เลยครับ ทีมช่างเราพร้อมครับ อะไรคุณภาพเรามีครบและมีเยอะครับ ครบทุกจุดครับ ไม่ต้องรอสินค้าใด ๆ ทั้งสิ้นครับ เครื่องมือเฉพาะทางครับ เรามีพร้อมบริการครับ ครบจบตรงนี้ครับที่ LikeAutoWorks ครับ อยากจะฟื้นฟูช่วงล่างครับ พบเจอปัญหาช่วงล่างเสียงดังขับขี่แล้วไม่เหมือนเดิม สามารถเข้ามาตรวจเช็คที่ LikeAutoWorks ได้ครับ เราตรวจเช็คให้ฟรีครับ เน้นย้ำนะครับในการตรวจเช็คช่วงล่างที่ LikeAutoWorks ครับ เราตรวจเช็คให้ฟรี มีใบเสนอราคาให้ครับ ลูกค้าจะได้ชัดเจนครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง งบประมาณมันเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจบูรณาการช่วงล่างกับชุดโปรโมชั่น Happy Meal ครับ งบประมาณครับเพียง 10,000 กลางๆ มีบวกมีลบแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นณเดือนนั้นๆครับ เบอร์โทรผม 0891053366 ครับ ผมตั้มครับ LikeAutoWorks ขอบคุณมากๆครับสำหรับรีวิวนี้ สวัสดีครับ